สวัสดีครับรัฐคอหมูย่างครับ คืนนี้มาตลาดนัดวันพุธครับคลองถมบ้านบ้านหม้อครับ สุรินทร์ครับสุรินทร์พิกัดสุรินทร์ครับ ครับ พร้อมแล้วมาเบิ่งครับกำลังย่างมันฮ้อนครับ ครับมันฮ้อนครับ ข้อครับ ข้อคือกันครับ อันนี้ก็เนื้อข้อครับ ครับผมเนื้อแก้มครับเนื้อแก้ม เป็นไง อันนี้ลิ้นครับ อันนี้ข้อต่อครับข้อต่อ อันนี้เนื้อ เนื้อเนื้อข้อครับ ครับ บรรยากาศครับ ใจบ่ค่อยดีครับมื้อนี้ <laughs> ฟ้าครับฟ้า มืดมาแล้วครับมืดมาแล้วโอ้ย มี มีลุ้นนะครับมีลุ้นอยู่ เป็นไงครับฟ้าโอ้ชีวิต พ่อค้าแม่ค้าครับ ครับผมเร่งครับเร่ง ข้าเพิ่งสั่งลิ้นกับเนื้อแก้มครับพัดลมครับพัดลมซอยครับเป่าครับ ครับผม ใกล้ที่สุกครับ ควันก็เริ่มสิแห้งขึ้นครับเพราะว่า หมูถ้าน้ำมันมันออกหลายครับมันก็สิหยดลงไปอีกอย่างหนึ่งเร่งนำอยู่ครับ ครับ พัดลมครับพัดลมซอยครับ ครับผมบรรยากาศหน้าร้านครับ ครับ ครับคนก็ เริ่มย่างมาหลายแล้วครับ เพราะว่าช่วงนี้ช่วงประมาณห้าโมงกว่าครับ ครับเบิ่งครับเบิ่งครับ โอ้คนหลายครับคนหลายแต่ว่ามีลุ้นนะครับมื้อนี้ฝนคือสิตกนี่ครับ ถ้าฝนตกนี่สิบ่แม่นสภาพนี้ครับเกลี้ยงเลยครับ <laughs> คน คนที่ย่างนี่หนีหมดเลยครับ ครับอ่ะไปเบิ่งหลังร้านต่อครับอันนี้ ลุงรัฐพามาเบิ่งหน้าร้านซะก่อน จักหน่อยครับจักหน่อยบรรยากาศครับ ครับ ย่างต่อครับ ฝนก็รินๆแน่แหละครับฝนเริ่มสิตกเอา ฟ้าแมบๆครับผมเบิ่ง อันนี้ แล้วก็สิย่างเตาสุดท้ายแล้วครับ สถานการณ์ บ่ค่อยดีฝนสิตกแล้วครับ ครับเหลือสองชิ้นสุดท้ายครับ เหลือลิ้นเหลือหน้ากากครับ เตาสุดท้ายครับเตาสุดท้ายเหลือสองชิ้นครับ บรรยากาศครับเย็นๆครับเมื่อกี้นี่กับฝนลิ้นหน่อยครับ ลิ้นปล่อยๆครับ เบิ่ง อารมณ์มาแล้วครับ ครับผมเรียบร้อยครับ ครับ ย่างสุกแล้วครับ รอครับรอขายบัดนี้ครับ ครับผมบรรยากาศครับหน้าร้านครับ ครับวันนี้ตอนนี้ฝนลิ้นนี่ครับ คนก็เริ่มสิย่างแล้วครับ ครับผมขนาดฝนลิ้นนี่ครับ ยังมีคนย่างแหน่อยู่ครับมื้อนี้วัน วันพุธครับ ปกติตลาดสิใหญ่กว่านี้ครับ เบิ่งเบิ่งครับบรรยากาศ ครับตอนนี้ลูกค้ากำลังสิเข้าครับ
ค่ะคางเนื้อคอ
ค่าเลือกครับ
เอาเนื้อคอได้ไหมคะ
ครับปกติสังเกตเบิ่งนะครับ ช่วงนี้ช่วงนี้มันสิใส่แมสครับใส่แมสกันทุกคนเหรอครับ ครับผม
เลือกก่อนเลยจ้า
ค่าเขาครับฝนลิ้นครับ แย่อยู่ปกติตลาดนัดที่พูดครับเลยไปนอกครับมื้อนี้ ยกเลิกหลายครับเทิง ยินข่าวว่าฝนแหน่ครับ
ค่ะเลือกก่อนเลย
ครับเบิ่งครับ ครับผม ลุงรัฐครับช่วงประมาณ ห้าโมงกว่าๆครับสิเข้าหกโมงแล้ว ถ้าฝนบ่ตกโอ้คนหลายครับ นี่ครับ แต่ยังพอมีเรื่อยๆอยู่ครับ ขนาดฝนรินครับ เห็นลุงรัฐตากฝนนะครับเนี่ย เบิ่งครับเบิ่งเบิ่ง ครับผม คนก็ทยอยมาครับ ร้านลุงรัฐครับคอหมูย่างครับ คือเก่าครับคือเก่า ครับผมมาเรื่อยๆครับมาเพราะว่ายังบ่ได้ค่ำปานใดครับมันก็ช่วง ห้าโมงกว่าๆครับสิหกโมงแล้วครับ คันบ่มีฝนนี่โอ้โฮ <chuckles> ครับปกติปกติถ้าช่วงนี้สิเป็นนักเรียนเปิดนะครับ เฮ้ยนักเรียนปิดเทอมโทษครับโทษนักเรียนปิดเทอมครับเดี๋ยวจักหน่อยนักเรียนเปิดเทอมนี่ก็สิเริ่มหลายครับคน คนย่างตลาดนัดคลองถมนี่สิหลายครับ ครับผม ร้านลุงรัฐต้องเรื่อยๆอยู่ครับได้ไปเรื่อยอยู่ครับ ขนาดฝนตกก็ยังมีมาเรื่อยๆอยู่ ครับผม ครับมุมหลังร้านครับ ครับผม สามชิ้นครับเหลือสามชิ้นสุดท้ายครับ เหลือแต่ข้างครับ อันนี้ลุงรัฐยืนตากฝนนะครับนี่ชีวิตแม่พ่อค้าแม่ค้าประมาณนี้แหละครับถ้าฝนตกลูกค้าก็บ่ค่อยย่างครับเหลือแต่แต่พ่อค้าแม่ค้าครับ ค้าก็น้อยลงเพราะว่าเพิ่นก็ย้านเปียกคือกันมาซื้อกับข้าว ครับ ครับผม ประมาณนี้ครับโอ้ยฝนรินครับฝนริน
เยอะเกินแน่นตรงนั้นแน่น
ครับ
คนนั่นตลาด
แน่น คนแน่นตลาดเดินไม่ได้เลยวันนี้
ครับผมพ่อค้าไก่บอกคนแน่นตลาดเดินไม่ได้ ครับโอ้นี่ฝนตกเริ่มเริ่มสิแห้งแล้วครับ
แน่นตลาดเลย ขายดีเหลือเกิน
ส้มโอครับส้มโอ
ขายดีเหลือหลาย
ฝั่งตรงข้ามครับ
เริ่มเม็ดใหญ่จริงฟ้ามันก็ใสแล้วนะ
ยังอยู่คือเก่าครับสามชิ้นยังอยู่คือเก่าครับ คอหมูย่างครับคอหมูย่าง ครับปกติลุงรัฐจะอยู่พุ่นนะครับ เพราะว่ามื้อนี้ตลาดเพิ่น เพิ่นย่นเข้ามาครับพ่อค้าแม่ค้ายกเลิกหลายครับ ครับผมบรรยากาศในตลาดครับ ว่าได้ก็สิออกมาเบิ่ง หลังตลาดครับ ปกติ พี่ครับ วันพุธครับ ตกพี่ครับตลาดนัดลุงรัฐที่อยู่นี่ครับ มื้อนี้ถูกย้ายเข้าไปในครับเพราะว่า ครับอันนี้หลังตลาดครับ ครับซูมเบิ่งครับดอกไม้งามๆครับ ครับผมบรรยากาศหลังตลาดครับ ช่วง หกโมงกว่าๆครับเบิ่งครับเบิ่ง ดอกไม้ครับบรรยากาศดีครับ ครับ ฝนยังบ่ได้หยุดเลยครับ ยังตกเรื่อยๆอยู่ครับพุ่นครับตลาด ลุงรัฐพามาเบิ่งหลังตลาดครับ ครับผม อ่ะคลิปนี้ ลุงรัฐพาเบิ่ง ตลาดนัด วันพุธครับ ช่วงฝนรินๆครับฝนตกครับ ปกติคือเก่าครับแมสครับแมส มาตลาดครับขาดบ่ได้คือใส่แมสครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเราด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ